สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ FC แฟนหวยนะครับเนาะอ่ะนั่นแหละนะฮะก็เข้าตรงๆนะฮะมา เข้าบนนะแล้วก็เข้าล่างด้วยนะแต่ที่ผมเน้นให้เน้นตรงๆนะฮะจะเป็นสูตรไหนไปไม่ได้ ก็จะเป็นในเลขนามสัตว์นะฮะก็หลายๆท่านถามในสูตรนี้กันเข้ามานะครับเนาะอ่ะมาดูกันแล้วกันว่าวันที่1เมษายนเนี่ยนะฮะจะได้เลขเด็ดตัวเด่นตัวไหนนะครับซึ่งในสูตรเนี้ย คล้ายๆกันกับใน อีกสูตรหนึ่งนะ แล้วมันก็เข้าเลขเดียวกันนะก็คือเข้าบนเข้าล่างเหมือนกันเข้า50เข้า00เหมือนกันจะเป็นในสูตรไหนอ่ะรอติดตามกันแล้วกันนะครับในคลิปนี้ก็จะมาดูใน <coughs> สูตรเก่าๆด้วยเนาะ มีสูตรที่เข้าอยู่63เนี่ยก็มีหลายสูตรอยู่นะครับอันนี้เป็นในที่ในสูตร 1 มีนานะครับ ส่วนนี้ก็เป็นสูตร128นะฮะเนี่ยก็มา63เหมือนกันนะฮะเนี่ย2สูตรนี้มาดูใน2สูตรนี้ด้วยนะครับเนาะก็อาจจะมีอีก2สูตรด้วยนะครับสูตร001นะครับสูตรนี้ก็ ใน ตรงนี้เนี่ยก็มาเลขเด่นอยู่เหมือนกันนะเนี่ย3ตัวมา1ตัวเนี่ย มา2นะงวดล่าสุดมา4มา0แล้วก็มา0อ่ะอาจจะไปบนไปล่างนะครับ เนี่ยล่าสุดนี่มาตามในสูตรนี้ด้วยนะครับแล้วก็จะเป็นสูตร2ชุดด้วยนะเนี่ย ครั้งก่อนเข้า5 4อยู่แล้วก็ล่าสุดเนี่ยมันก็ยังมีเลขเด่น2อยู่เนาะนะครับ เนี่ยก็จะมาตามกันนะครับ ในล่าสุดแล้วกันนะครับก็ถ้าดูแล้ว2สูตรเนี้ยนะครับเนี่ย เลขเด่น90นะผมว่างวดนี้มีเด่น9เด่น0เท่าที่ดูมันชนกัน งวดก่อนเนี่ยมี2อ่ะก็มา2ครั้งก่อน3กับ4นะก็มา3 4ครั้งก่อนก็ชนใน0นะก็มา มี0นะครับนี่ เนาะเนี่ย ก็แสดงว่า9กับ0นะเท่าที่ดูใน2สูตรนี้แล้ว อ่ะมาดูในสูตรนี้กันก่อนเลยนะฮะ เนี่ย สูตร1มีนานะครับก็ผลที่ออกนี่ก็จะเป็นนะฮะในที่ ก็เดี๋ยวสูตรไหนมันไม่เข้าผมก็ตัดออกเนาะ สูตรไหนเข้าก็เก็บไว้นะฮะอ่ะสูตรนี้ก็ในงวดที่แล้วออกไปในที่ใน6332นะฮะ นั่นแหละนะครับก็มาดูในล่าสุดนะฮะจะได้เลขเด่นตัวเด่นตัวไหนนะฮะสำหรับในที่ในสูตรนี้ก็มาดูขั้นตอนสูตรนะฮะ นี่ขั้นตอนสูตรเอาผลในงวดที่แล้วเนาะก็จะเป็นในที่ใน7 7 5 7 5 6 3 3 2ก็เอามาทั้งนะครับ ในรางวัลที่1เนาะแล้วก็นะครับในที่ใน2ตัวล่างมาด้วยนะครับ6 3หาในที่ในหลัก10นะฮะ หาในหลัก10แล้วก็จะนำนะครับในที่ในหลักหมื่นนะคูณด้วย5พันคูณ5หน่วยบนคูณ3นะฮะ10ล่างคูณ2หน่วยล่างคูณ2นะครับ7 5 35 3 5เป็น7 5 35 3 5เป็น15นะครับ3 2เป็น6 2 2เป็น4นะฮะ5บวก5เป็น10เนาะ6บวกกันกับ4เป็น0ก็เหลือ5นะฮะ เหลือ5ในตรงนี้เนี่ยจะเพิ่มแต้มลดแต้มนะเพิ่มไปเป็น6ลดแต้มมาเป็น5ลดแต้มมาเป็น4 4 5 6ส่วนในหลักหน่วยฮะก็หลักพันเนาะก็เอาในหลักร้อยนะครับ หลักร้อยเป็น9หลัก10ล่าง เป็น9นะ9 5เป็น45 3 9เป็น27นะจับบวกกันก็เป็นที่ใน2ลดแต้มไปเป็น1 4 5 6 1 2นะครับ4 5 6 1 2นี่ล่าสุด จะเข้าอีกไหมในงวดนี้ไม่เข้าเนาะเนี่ย หรือจะมาดูในสูตรนี้นะครับ เพราะว่ามัน ชนกันเนาะในที่ใน63นะเลขกับ6 3 3 2ชนกันในที่ใน63นะฮะ ส่วนในสูตรนี้นะฮะ สูตร1 2 3บางท่านบอกคือหลายสูตรแท้นะครับเนาะก็เดี๋ยวมีชุดสรุปให้นะครับเนาะ มีหลายสูตรเดี๋ยวมีชุดสรุปให้นะฮะ ก็ชุดสรุปเนาะเสียดายนะก็เลขวิ่งก็มาทั้งบนทั้งล่างอยู่เนาะ เน้น3บนเน้น2ล่างเนาะเลขวิ่งเนี่ย ใครนำไปรูดไปวิ่งนี่ก็ได้เฮกันเด้งๆกันเลยนะ ก็อนุโมทนาบุญกับทุกท่านเนาะร่วมบุญสร้าง นะครับหลังคาใหม่เนาะหลังคาเก่าปลวกกินนะฮะ ส่วนนะครับในสูตรนี้ก็นำในหลักหน่วยบนเนาะคูณด้วยเลขคงที่5 10ล่างคูณ5หน่วยล่างคูณ5กับ8 35เป็น15 39เป็น27 25เป็น10นะฮะ82เป็น16จับบวกกัน5บวกกันกับ7เป็น2 2บวกกันกับ6ได้8เพิ่มลดเนาะเป็น7 8 9หลักหน่วยนะฮะก็นำในหลักแสนหลักหมื่น78เนาะ78เป็น56นะฮะ95เป็น45จับบวกกันได้1ส่วนบอกเพิ่มลด โอเคนะสูตรนี้นะครับได้หลัก10เป็น7 8 9 หลักหน่วยก็จะได้ที่ใน0 1 2นี่แหละนะครับ งวดที่แล้วนะฮะงวดที่แล้ว2สูตรนี้ชนกันนะในที่ใน63แต่ล่าสุดไม่ชนกันเลยเนาะ แต่นั่นแหละนะมันก็ ยังมาใน เด่น1 1 2เนาะชนกันเนี่ย ครั้งนี้ชนกันใน1 1อ๋อ โอเคนะครับเนาะก็เนี่ยทั้ง2สูตรนะฮะ ถ้ามาจับคู่นะ จับคู่ในแต่ละสูตรนะฮะ สูตร1 2 8นะสูตรนี้เข้า6สูตรนี้เข้า63เนาะล่าสุดก็จะเป็นในที่7 7 0 7 1 7 2 8 0 8 1 8 2นะครับ9 0 9 1 9 2นะครับสูตร1มีนานะครับสูตรนี้ก็งวดที่แล้วก็ให้มา36นะครับ สูตร1มีนานะครับ ล่าสุดนะฮะก็จะเป็นในที่ใน4 1 4 2 5 1 5 2 6 1นะครับแล้วก็62นะฮะ แล้วก็อีกใน2สูตรนะครับอีกใน2สูตร สูตรนี้เป็น2ชุดนะ ก็ลงมา 3-4 งวดแล้วนะ ไม่เข้าตัวเด่นก็ยังมาอยู่เนาะล่าสุด390นะผมว่ามีแน่นอน390 2ชุดนะฮะสูตรนี้ ก็ได้3 3 9 3 0นะ ก็ติดเด่น390แล้วกันในงวดนี้ต่อไปเป็นสูตร001นะฮะ สูตร001ก็54นี่มาอยู่เนาะที่ออก54แล้วก็ล่าสุดนี่ ไม่เข้านะแต่ไม่เข้าในตัวเด่น3ตัวนี้เนาะติดมาได้แน่นอนฮะล่าสุดก็789นะครับ หลายๆสูตรนะให้9สูตรนี้เป็นสูตร001นะฮะจับคู่เป็น9 7 9 8 9 9 0 7 0 8นะฮะแล้วก็09และนี่ก็เป็นในสูตรทั้งหมดนะฮะสำหรับในสูตร2ตัวต่อไปนะฮะหลายๆท่านที่รอคอยนะครับก็จะเป็นในเลขหนามสักนะฮะ วันที่แล้วก็มาทั้งข้างบนข้างล่างเลยนะครับล่าสุดนะก็ผลที่ออกเนาะก็จะเป็นนะฮะในที่ใน5 6 3 3 2นำนะฮะในที่ใน2ตัวจะบวกกันนะครับ6บวกกันกับ3เป็น9นะเอาหลัก10มาก็คือ3นะครับจับอยู่ในแถวนะครับ93นะอยู่ในแถว93นี่เลยนะครับ ซึ่งนี่แคปหน้าจอกันไปแล้วกัน แคปนะครับเดี๋ยวผมมาจับให้ตรงๆเพราะว่า <coughs> มันมักจะมาตัวกลับเนาะ เน้นบนอีกแล้วกันนะครับเนาะเน้นบนนะก็จะมีในที่ใน0 0 1 0 5 0 9 1 1 1 5 1 9 2 1 2 5 2 9ก็มันเยอะนะ ถ้ามันเยอะก็ไปเลือกเอาตัวเด่นมานะครับเนาะ สักตัวแล้วกันนะ ก็เหมือนในงวดที่แล้วบางท่านก็ชอบ3นะเน้นแต่ในชุดที่มี3นะครับเนาะ ซื้อเลือกเอาเด้อนะครับคนที่ถือซื้อตัวใดก็ถือนะครับ ผมก็ไม่รู้ล่วงหน้าเนาะว่ามันจะออกตัวไหนนะครับถ้าผมรู้นี่ผมก็บอกซ้ำนะครับเนาะ <laughs> นะ ถ้ารู้ล่วงหน้าว่าเลขตัวจะออกตัวไหนผมก็บอกซ้ำนะครับ ก็นั่นแหละนะเอาไปดูเพียงแนวทางนะครับ จากสถิตินะ จากที่ในสูตรที่มันให้มาหลายๆสูตรคล้ายๆกันนะครับ โอเคนะครับนี่แหละบนตรงๆซื้อไปตรงๆนะครับก็ถ้ามันเยอะไปนะฮะถ้าเยอะไปถ้าเกิดว่าชอบในเด่นหนึ่งก็เอาชุดแค่เด่นหนึ่งซื้อไปตรงๆในบน นะครับถ้าเกิดว่าชอบในที่ในเด่น4แต่คิดว่ามันจะมา4ในงวดนี้มีไม่กี่คู่4 1 4 5 4 9นะครับเนาะถ้าชอบ0คิดว่า0จะมาแล้วก็0 1 0 5 0 9เนี่ยก็ซื้อไปตรงๆนะฮะก็ขอให้ถูกอีกโชคดีกันอีกแล้วกันนะครับแคปหน้าจอกันไปนะฮะก็ขอให้โชคดีนะฮะถูกเหมือนในงวดที่แล้วแล้วกันนะครับเนาะสำหรับในที่ใน63ตรงๆเน้นบนนะก็มาในล่างด้วย23นะครับก่อนหน้านี้เข้าไหม ก่อนหน้านี้ก็เข้านะสถิติ ยาวนานอยู่เหมือนกันนะฮะ ถ้าไปดูใน92 93นะในแถว93เหมือนกัน ในแถว93เหมือนกันมี ที่ใกล้เคียงไหม93 92แถว92บอก0951 92 51 09นะก็มาบนมาล่างเหมือนกันเนาะที่92มี93ใกล้เคียงกัน นะครับนี่แหละนะสูตรนี้นะครับก็ขอให้ถูกอีกหรืออาจจะนำไปเปรียบเทียบกันนะกับในสูตร <coughs> นี่ <coughs> นั่นแหละนะครับหรือใครอยากได้ในสูตรไหนก็คอมเมนต์เข้ามาข้างล่างใต้คลิปกันได้นะครับอยากได้สูตร6ตัวตรงๆ3ตัวตรงๆนะฮะก็พยายามดูนะตั้งแต่ต้นจนจบคลิปจะได้เข้าใจว่าเลขเด่นตัวเด่นเป็นตัวไหนถ้ากดเลื่อนไปเลื่อนมาก็ไม่เข้าใจงงสูตรนะครับนะเดี๋ยวจะงงนะต้องดูตั้งแต่ต้นจนจบคลิปนะฮะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ